สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่จะได้มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันอีกเช้าหนึ่ง พระคัมภีร์วันนี้อยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อ9ถึง11นะครับที่จะให้เราเห็นว่าจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราคืออะไรฟิลิปปีบทที่1ข้อ9ถึง11อาจารย์เปาโลกล่าวอย่างนี้บอกว่า และข้าพเจ้าอธิษฐานว่า ขอให้ความรักของท่านทวียิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้าน เพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุด เพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ เป็นคนไม่มีที่ติได้ในวันแห่งพระเยซูคริสต์ และเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์ เพื่อถวายพระเกียรติและการยกย่องแด่พระเจ้าพี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลในนี้หนุนใจพี่น้องฟิลิปปีอยากให้เขามี3สิ่ง แล้ว3สิ่งที่เขามีอยากให้พัฒนาให้เจริญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างแรกก็คือความรักนะครับ ความรัก จำเป็นจะต้องมีมากขึ้นในชีวิตคริสเตียนเพราะนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์พูดถึงความรักสำคัญมากนะครับแต่พระอยากให้เราเนี่ยให้คริสเตียนให้พี่น้องชาวฟิลิปปีที่เป็นคริสเตียนมีความรักแบบพระเจ้าทวีมากขึ้นแล้วจะมีความรักแบบพระเจ้าทวีมากขึ้นได้ยังไงก็ใกล้ชิดพระเจ้าไงเพราะว่าพระเจ้าเป็นความรักแล้วอธิษฐานขอพระเจ้าเพิ่มเติมก็ได้เรียนรู้จากพระเจ้าก็ได้ครับใกล้ชิดพระเจ้ามากๆจะมีความรักของพระเจ้ามากขึ้น อันที่สองความรักจะต้องมาคู่กับความรู้นะครับ มีความรักอย่างเดียวไม่มีความรู้และไม่มีวิจารณญาณไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะขาดความเข้าใจในการตัดสินใจเลือกฉะนั้นความรักต้องมากับความรู้ความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า1โครินธ์บทที่8เนี่ยบอกว่าความรู้ทำให้ลำพองแต่ความรักเสริมสร้างเพราะฉะนั้นในที่นี้เปาโลกำลังพูด3อย่างความรักความรู้และวิจารณญาณความรู้เนี่ยจะต้องคู่กับความรักความรักก็ต้องคู่กับความรู้เพราะอะไรเพราะว่าความรู้ตรงนี้ไม่ใช่เป็นความรู้ทั่วๆไปแต่เป็นความรู้ในน้ำพระทัยพระเจ้ารู้จักพระวจนะคำของพระเจ้ารู้ว่าพระคัมภีร์อยากให้เราทำอะไร นะในเรื่องเรื่องหนึ่งจะต้องตัดสินใจยังไงเราต้องมีความรู้พระคัมภีร์รู้น้ำพระทัยพระเจ้าเราก็จะต้องใกล้ชิดต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องศึกษาพระคัมภีร์ต้องเรียนพระคัมภีร์เราถึงจะรู้ อันที่3ที่อยากจะให้มีคือวิจารณญาณทุกด้านเรื่องนี้เป็นเรื่องของการคิดอย่างรอบคอบโดยใช้ความรักกับความรู้ในเรื่องน้ำพระทัยพระเจ้าเนี่ย ในพระวจนะของพระเจ้าที่ไกด์เราทุกวันเนี่ยนะครับ เอาสองอย่างมาตัดสินมา พินิจพิเคราะห์ว่าในชีวิตประจำวันของเราควรจะทำอะไรควรจะตัดสินใจยังไงนะครับดังนั้นคือวิจารณญาณทุกด้าน นะถ้าเรามีทั้งความรักและความรู้การตัดสินใจในการเลือกในการที่จะ กล่าวอะไรพูดอะไรหนุนใจอะไรเตือนสติอะไร นะเราก็จะทำอย่างถูกต้อง มีทั้งความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็มีทั้งความรักที่เสริมสร้างความรักที่พร้อมให้อภัยนะเราไม่สามารถมีแค่ความรู้โดยไม่มีความรักแต่เราต้องมีทั้งความรักและความรู้ และที่สำคัญใช้สองอย่างในการพินิจพิจารณาเพื่อตัดสินใจว่าชีวิตของเราจะทำอะไรต่อไป เราจะหนุนใจคนอื่นไหมหรือจะตักเตือนคนอื่นเราจะเลือกทะเลาะหรือเลือกช่วยเหลือเลือกอดทนหรือเลือกที่จะระบายความรู้สึกโกรธ นะ เลือกที่จะเห็นใจหรือเลือกที่จะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ความเห็นของตนเองอย่างเดียว ฉะนั้นอาจารย์เปาโลขอให้มี3อย่างคู่กันไป3อย่างนี้ทำไมต้องมีข้อที่10กับข้อที่11ก็พูดถึงเจตนาให้มี3อย่างนี้อยู่3ข้อเราจะสังเกตเห็นว่ามีเพื่อท่านทั้งหลายเพื่อท่านมีเพื่อนะครับมีอยู่3เพื่อนะเจตนาที่เรามี3อย่างนี้และให้ทวีมากขึ้นเนี่ยก็เพื่อที่1คือเพื่อท่านทั้งหลายจะสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งใดประเสริฐสุดเมื่อเรามีความรักมีความรู้และมี วิจารณญาณทุกด้านแล้วเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าอะไรดีที่สุด สมมุติว่าอย่างเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องการสอนลูกก็ได้นะการเลือกจะด่าการเลือกที่จะทำรุนแรงการเลือกที่จะไม่อธิบายอย่างเงี้ย เราว่านี่มันดีที่สุดไหมมันอาจจะไม่ดีที่สุดครับมันอาจจะทำให้บ้านยิ่งแย่ไปใหญ่แต่ถ้าเรามีความรักและมีความรู้น้ำพระทัยพระเจ้าแล้วก็มีการไตร่ตรองมีวิจารณญาณทุกด้านที่ดีเราก็จะเห็นว่าอ๋อทำยังไงจึงดีที่สุดสิ่งใดประเสริฐสุดนี่เป็นสิ่งแรกเลยสิ่งใดที่ประเสริฐสุดคืออะไรไม่ใช่แค่วิธีที่ดีนะครับแต่ยังเป็นที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยอันนั้นคือประเสริฐสุดเลยชีวิตของเราเลือกสอนลูกให้ เรียนเก่งทำงานดีมีเงินเยอะ หรือเรานี่ประเสริฐสุดไหมอาจจะไม่ใช่มันก็ดีอยู่แต่ไม่ใช่ประเสริฐสุดแต่ที่ประเสริฐสุดมากกว่านั้นคืออะไรเราสอนลูกของเราเรียนเก่งทำงานดี มีเงินเยอะแต่ จะต้องได้ไปนมัสการถ้าเป็นงานที่ใกล้ชิดกับบาปมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ไม่มีโอกาสไปโบสถ์เราต้องสอนลูกว่าไม่ดี เพราะว่าสิ่งที่ประเสริฐสุดคือต้องมีพระเจ้าต้องได้พระเจ้าไงนั้นถ้าเรามีความรักความรู้และวิจารณญาณเราก็สามารถรู้ได้ว่าอะไรดีที่สุดนะครับ เพื่อเจตนาอย่างที่สองเหตุ จุดประสงค์อย่างที่สองคือเพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ นะจะได้เป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนที่ไม่มีที่ติได้ในวันแห่งพระเยซู วันที่พระเยซูเสด็จมาที่สองเราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วก็พระเจ้าไม่ตำหนิเราอ่ะเพราะเรา มีความเข้าใจในน้ำพระทัยพระเจ้ามีในเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นการตัดสินใจ อยู่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าเราก็จะไม่มีที่ติแล้วมากยิ่งกว่านั้นคือเราจะเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรมซึ่งเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราแสดงออกและดำเนินชีวิตประจำในทุกวันนี้มันจะถูกต้องเต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม หมายถึงว่าเมื่อพระเยซูไถ่เราแล้วเรากลายเป็นคนชอบธรรมแล้วเนี่ยแล้วเราดำเนินตามความรักและความรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้าในน้ำพระทัยของพระองค์ เราก็จะมีชีวิตตัดสินใจได้มีชีวิตเต็มบริบูรณ์ด้วยความชอบธรรมแสดงออกมาถึงความชอบธรรมที่พระเยซูคริสต์ช่วยเราที่พระเยซูเปลี่ยนธรรมชาติใหม่ของเราจากบาปกลายเป็นคนชอบธรรมเป็นลูกของพระเจ้าและเรามีชีวิตแบบนั้นนะมันทำให้ทุกคนมองเห็นว่าเราจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความบริบูรณ์ของความชอบธรรมเลยซึ่งมันดีมาก นะฉะนั้น เหตุเจตนาที่สองที่อยากให้เราเพิ่มทั้ง3อย่างนั้นก็เพื่อเราจะเป็นคนบริสุทธิ์ไม่มีทิฏฐิ มากกว่าไม่มีทิฏฐิก็คือยังมีชีวิตที่เต็มด้วยบริบูรณ์เต็มบริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม เป้าหมายที่3เนี่ยนะที่ให้เรามีความรักทวีมากขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้านเนี่ยนะครับก็เพื่อเราจะได้ถวายพระเกียรติและยกย่องพระเจ้าด้วยชีวิตของเราไม่ใช่ด้วยแค่ปาก ไม่ใช่ด้วยบทเพลงที่เราร้องเฉยๆ ไม่ใช่ด้วยใจแต่ด้วยพฤติกรรมที่เราแสดงออก ซึ่งเป็นการถวายเกียรติและยกย่องพระเจ้าอย่างมากเลย นะนั้นผมยกตัวอย่างอย่างนี้บอกว่าความรักกับความรู้เพื่อจะประกอบในการตัดสินใจเนี่ยถวายเกียรติแด่พระเจ้ายังไงยกตัวอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างสำหรับครอบครัวแล้วกันครอบครัวที่แต่งงานแล้ว เมื่อเราเข้าใจเนี่ยว่า พระเจ้าไม่ได้ให้เราอยากจะหย่านะเราหย่าไม่ได้นะถ้าเราแต่งงานแล้วเราเลือกเองเราแต่งงานแล้วในที่สุดจะเลือกเองไม่เลือกเองไม่รู้แต่งงานไปแล้วอะนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและสามีภรรยาเนี่ยนะครับ ก็ หย่าไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราอดทนไม่ไหวแล้ว ก็มีความรักเพิ่มขึ้นไงความรักเพิ่มขึ้นจะทำให้ เราอดทนได้ ความรู้ก็คือ หย่าไม่ได้ ฉะนั้นเอาความรักกับความรู้มาคิดวิเคราะห์ นะ มาตัดสินใจว่าแล้วในที่สุดฉันจะทำยังไงดี นะวิจารณญาณทุกด้านของเราในการคิดใคร่ครวญคิดไปคิดมากับหัวตะแคงข้างซ้ายขวานั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดเนี่ย เราก็จะรู้ว่าอ๋อ มันมีเส้นที่เราข้ามไม่ได้คือห้ามหย่า เราจะทำยังไงให้ครอบครัวมีความสุขเราต้องเปลี่ยนให้เป็นความรักให้ได้ ฉะนั้นเพื่อเราเป็นได้ปุ๊บครอบครัวเราก็จะรักกันมากขึ้นครอบครัวของเราก็จะถวายเกียรติแด่พระเจ้ามากขึ้นซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มัน ยอดเยี่ยมมากซึ่งเปาโลเนี่ยก็อธิษฐาน ขอให้เรามี3อย่างนี้เพราะ3อย่างนี้จะทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าสามารถทำให้เรามีชีวิตที่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่มีตำหนิ แล้วก็เต็มไปด้วยผลของความชอบธรรมในชีวิตทางพระเยซู แล้วก็3อย่างนี้นะจะทำให้เราเห็นได้ว่าอะไรดีที่สุด ไม่ใช่โลกบอกว่าอะไรที่สุดไม่ว่าตามใจเราว่าอะไรดีที่สุดไม่ใช่ตัวเราบอกว่าอะไรที่สุดแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือพระเจ้าบอกว่าอะไรดีที่สุดและเราเชื่อฟังพระองค์แต่เราจะต้องมีความรัก ความรู้และวิจารณญาณทุกด้านความรู้ไม่ใช่ไปเรียนหนังสือแต่ความรู้หมายถึงการรู้น้ำพระทัยพระเจ้าในเรื่องเรื่องหนึ่งทะเลาะเบาะแว้งจะทำยังไงความรู้พระเจ้าบอกจัดการการทะเลาะไงจัดการความโกรธยังไงพระคัมภีร์มีสอนนะครับ จัดการความกังวลกระวายยังไงพระคัมภีร์มีสอนนะครับ จัดการความโลภยังไงพระคัมภีร์มีสอนนะครับ เรามีความรู้เจริญขึ้นมีความรักมากเพิ่มขึ้น เราก็สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วเราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเราก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแน่นอนครับพี่น้องฉะนั้นขอพระเจ้าช่วยเราให้เราขอพระเจ้าให้เรามีทั้ง3อย่างนี้แล้วก็ ศึกษาถ้าเราขาดสิ่งไหนคิดจักเสริมสร้างได้ มีชั้นเรียนพระคัมภีร์เข้าไป นะครับแล้วก็ขอพระเจ้าช่วยเราจริงๆนะครับชีวิตของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าครอบครัวของเราก็จะดีด้วย นะเราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับขอบคุณพระองค์ที่ ให้พระวจนะคำของพระองค์ชี้ทางให้เรารู้ว่าเราต้องมีความรักและความรู้และวิจารณญาณทุกด้านเพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้จริงๆขอพระเจ้าอวยพรให้เราทุกคนวันนี้สามารถไปถึงตรงนั้นแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าและยกย่องพระเจ้าได้ ขอบคุณพระองค์ที่เมตตาเราฝากทุกคนในวันนี้ไว้กับพระองค์ที่ชีวิตของเราจะ เป็นแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัย เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ